สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ หน้าที่แล้วก็จะมาหารายได้เสริมนะครับโดยการขายของอยู่หน้าด่าน ถาวรบ้านคลองลึกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องขายของตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผม
ขายอะไรมั่ง
เป็นร้านสโมกกี้ไบท์เจ็ดบาทครับ
หลัง
มีหลากหลายรสชาติครับ มีหลากหลายครับ เช่น อันนี้ปลาหมึกครับ รสชาติปลาหมึกครับ อันนี้สาหร่าย หนังกรอบบิ๊กไบท์เป็นชีสเนยครับ เป็นกะเพรา signature ของร้านเลย ขายดีมากอันนี้ครับ
อ๋อ
ฟุตลอง มีลมควันแล้วก็โคชชีสโคชชีสเด็กๆจะชอบมากเลย ขายดี ลูกค้าจะเวลาออกออกออกจากด่านมาครับ เป็นเป็นช่วงเป็นช่วงก็ลูกค้าก็จะมาแวะทานกันครับ ซึ่งราคาเป็นมิตรภาพเริ่มตั้งแต่เจ็ดบาทถึงสิบบาท
ดีครับน้องดี
สามชิ้นยี่สิบบาทครับ
อร่อยเนาะ
อร่อยครับ อร่อยทุกรสชาติครับ
มีของเด็กก็มี
ใช่ครับ โคชีสนี่เด็กชอบมากเลยครับช่วงเลิกงานเป็นนักเรียนกัมพูชาเลิกเลิกเรียนมาก็มาแวะทาน รุมเต็มร้านเลยครับ
เริ่มตั้งแต่กี่โมงแล้วน้อง
สี่โมงครึ่งครับ
ถึงสี่ทุ่ม
สี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มทุกวันครับ ทุกวัน ถ้าติดภารกิจเร่งด่วนจริงก็อาจจะมีบ้างที่หยุดครับ แต่จะพยายามขายทุกวันครับ
เป็นอาชีพเสริม